สวัสดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานให้ลูกค้าได้ชมนะครับ เผื่อมีท่านไหนสนใจอุปกรณ์ต่อนกนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีทั้งอุปกรณ์ต่อทั้งหุ่นนกล่อนะครับ มาดูรายละเอียดใกล้ๆก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นนกยางนะครับ ทำมาจากยางนะครับนกอีลุมนะครับ นกหวักนะครับนกหวักก็มีสองทรงนะครับหางกระดกกับหางลงนะครับ ทำมาจากยางอย่างดีนะครับใช้ได้นานนะครับทนแดดทนฝนนะครับ อีโก้นะครับอีลุมนะครับ นกกระปูดนะครับลำโพงเมมเสียงนะครับ คืนนะครับที่ ลูกค้าจะต่อแบบไหนนะครับในนี้ต่อทั้งไก่ นะครับทั้งนกอีลุมนะครับดูรายละเอียดงานกันนะครับ แต้มกาวให้แน่นๆนะครับบ่วงเป็นบ่วงทองเหลืองนะครับ ต่อไปสายตัวนี้เป็น PE นะครับ รายละเอียดงานนะครับสีน้ำตาลนะครับออกใบไม้แห้งนะครับ สวยๆนะครับเหมือนกันนะครับนี่ต่อทั้งไก่ทั้งอีลุมนะครับ ตัวนี้จะเป็นคืนทางนะครับบ่วงเล็กกว่านะครับ ตัวนี้เป็นคืนแขวนนะครับ สีเขียวนะครับแบบหมุนได้นะครับตัวนี้นะครับ ต่อไปสายด้วยสาย PE นะครับลำโพงเมมเสียงนะครับท่านอยากได้เสียงอะไรนะครับ นกกวักนกอีลุม นะครับ หรือว่านกกระปูดนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ นะครับ รายละเอียดงานตามนี้นะครับดูใกล้ๆนะครับ สวยนะครับ อ้าปากทุกตัวนะครับ ทำมาจากยางนะครับทนนะครับทนแดดทนฝนนะครับ ลูกค้าถามว่าทำจากอะไรนะครับทำจากยางนะครับอย่างดีนะครับ นี่ครับ นกอีลุมนะครับ ดูหน้าตานะครับลายเส้นนะครับ โอเคนะครับเผื่อลูกค้าชอบแบบไหนนะครับคืนหลักคืนแขวนนะครับจะเอากี่หลักกี่บ่วงสอบถามได้นะครับ ท่านจะเอากี่หลักก็ได้นะครับดินอ่อนดินแข็งท่านสามารถสั่งได้ นะครับ ต้องการแบบไหนนะครับจะต่อวักต่ออีลุมนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ นะครับท่านที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ทางค่ายมีบริการเก็บปลายทางของ COD นะครับ รับของค่อยจ่ายเงินนะครับ โทรมาสอบถามดูก่อนได้ครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับให้คำแนะนำได้นะครับว่าท่านจะต่อแบบไหน นะครับต่อวักต่ออีลุมต่อไก่ นะครับกระปูดนะครับ เสียงนะครับ สอบถามดูก่อนได้ครับให้คำแนะนำได้ นะครับ ตามภาพนะครับ สวยๆครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ